โอเคเรามาดูกันดีกว่าว่าน่าใช้แค่ไหน อุ้ยมี cutscene ด้วยทุกคน โอ้ปล่อยแตงโมไปเฮ้ยสวยว่ะ โอ้โหอย่างสวยเนี่ยแม้จะมันจะขึ้นว่าลดโกรธนะครับทางเกมนะครับผมได้ spoil ตัวละครใหม่ UR มาแล้ว อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆมากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้วก็ไปดูคลิปได้เลยมีตัวละครมากมายที่รีวิวเลยนะครับผมอย่าลืมมาดูกันได้นะครับผมตัวละครที่ทุกคนตามหาอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้นะครับสวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กับผม NT Channel ในเซิร์ฟไทยนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมไปดูมาเว้ยทุกคนและเขาได้ทำการ spoil ตัวละครใหม่มานะครับผมก็คือตัวละครในกิจกรรมเลยนะครับ ตอนนี้มีทั้งหมด spoil หลุดออกมามีทั้งหมด4ตัวละครด้วยกันนะครับ นี่ มานะครับผมมัตสึโมโตะรานิคุนะครับผมแล้วก็งินนะฮะ งอแล้วก็ไอเซนด้วยแล้วก็คุโรสกิอิจิโกะนะครับผมแต่ซึ่งเซิร์ฟนอกนะครับผมเขามีตัวละครที่มีชื่อว่าอิโนโอเอะนะครับผมแล้วก็ลูเคียนะครับผมในธีมคริสต์มาสนะโอเคแต่ตอนนี้ของเรานะครับผมประเทศไทยนะ คือแบบเป็นประเทศไทยไงก็คือแบบ สงสัยร้อนจัดนะทุกคนก็เลยแบบถอดเสื้อกันใหญ่เลยนะฮะสองตัวละครที่จะเข้าใหม่ตอนนี้นะครับผมก็คืองินแล้วก็รันงีคูนะครับผมบอกไว้ตรงนี้เลยว่าเป็นตัวละครที่โกงมากๆเลยนะฮะโอ้โหแล้วก็แจ่มมากๆ skill ของเขานี่เอาซะผมแบบ กระเป๋ามันสั่นไปเลยทีเดียวเชียวนะครับผม ก็คือสำหรับรันงีคูแล้วครับผมเขาจะเป็นสายแท้งที่จะ buff ให้ตัวเองเป็นหลักนะครับลดพลังโจมตีของฝ่ายตรงข้ามนะครับทำให้เพื่อนเราอึดขึ้นนะครับแล้วก็ heal ให้ตัวเองนะครับผมให้ตัวเองยืนนานๆเลยนั่นเองนะฮะ งินนะครับผมก็จะเป็นสายล้วงชั้นดีนะครับผมที่มี skill ที่ลดโกรธของฝ่ายตรงข้ามนะครับแต่อันนี้ก็จะเป็นสายเพิ่มโกรธนะครับแต่อันนี้ก็จะเป็นสายลดโกรธ แต่ถ้าเป็นสายเติมเกมนะครับผมก็ต้อง Over Top Up เลยนะครับผมสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับผมมีทุกแพ็คให้เลือกหาซื้อกันได้เลยนะครับผมราคาถูกมากๆเลยนะครับมีทุกแพ็คเลยนะฮะใครสนใจก็ลิงก์อยู่ข้างล่างคลิปเลยนะครับผมไปคลิกกันได้นะโอเคเราขอมาอ่าน skill ของงินกันก่อนแล้วกันนะครับผมงินจะเป็นสาย damage นะครับผมเป็นสายควบคุมด้วยนะเฮ้ย damage ปล่อยแตงโมอ่ะทุกคน อย่างปั่นสร้าง damage นะครับผมใส่ศัตรูเดียวเป็นเป้าเดียวนะครับผมแล้วก็ตัวเองนะครับผมสมมุติถ้าโกรธของตัวเองนะผมมี100แต้มนะครับเพิ่ม damage ของ skill ครั้งนี้ 20% นะครับสูงสุดไม่เกิน120นะฮะเอาไว้ง่ายนะครับผมถ้าเขามีโกรธ100แต้มนะครับเขาจะเพิ่มให้ skill นี้นะครับ skill ตีธรรมดาของเขาแรงขึ้น 20% นะครับแต่จะไม่แรงเกิน 120% ของตัวนะครับ skill ulti ครับผมสร้าง damage ใส่ศัตรูแถวหลังโอ้โหเป็นสายล้วงด้วย มีอัตรา 80% นะครับผมดูดโกรธของฝ่ายตรงข้ามนะครับผม200โอ้ก็เพิ่มโกรธให้กับเพื่อนด้วยนะโอ้โหอย่างโกงโอ้เป็น skill ที่ดีมากๆนะครับสำหรับงินนะเป็นสายลดโกรธด้วยทุกคนโอ้โหน่าจัดมากๆนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับผมหลังจากปลุกอาวุธนะครับ damage เขาจะแรงขึ้นนะครับแล้วก็จะเพิ่มโกรธให้กับเพื่อนๆนะครับ1ตัวละครนะครับที่ damage มากกว่าตัวเองนะครับผมโอ้โห แล้วก็เพิ่มให้เยอะด้วยนะโอ้โหเพิ่มให้เยอะมากนะครับผมแล้วถ้าฝ่ายตรงข้ามนะครับผมมีโกดต่ำกว่า500นะครับจะสร้าง damage เพิ่มเติมใส่เป้าหมาย 100% ของพลังโจมตีด้วย โอ้โหเป็น damage สายรวงที่น่าจับตามากๆเลยนะครับผมสำหรับงินนะ skill passive ของเขานะครับผมเมื่องินนะครับอยู่ในสนามนะครับเพิ่มอัตรา damage และอัตราทะลวงด้วย ให้กับฝ่ายเรานะครับผมแถวหลังของเรานะครับผมพันธมิตรและเมื่องินนะครับผมมี HP มากกว่า 50% นะครับจะทำ damage เพิ่มเติม 30% โอ้โหอย่างโกงเลยคือเป็นตัวเปิดแล้วก็ดีมากๆนะครับผมเพราะเขามีลดเกรดนะครับแล้วก็เพิ่มเกรดให้กับเพื่อนนะฮะและแถมยังมี damage ที่รุนแรงมากๆเลยอ่ะทุกคนโอเคเรามาเข้าไปลองเล่นให้ดูดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงครับผมสำหรับงินนะฮะโอ้โหอย่างเท่เลยทุกคนผมบอกเลยว่างินต้องจัดแหละครับผมเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับงินตัวนี้เลยโอเคเรามาดูตีธรรมดาของงินดีกว่าทุกคนปล่อยไป เป็นการเตะทุกคนแล้วถึงอ๋อปล่อยด้วยนึกว่าจะไม่ปล่อยแล้วแตงโมเนี่ย นึกว่าจะเอาแตงโมมาทำไมวะไม่ปล่อยแตงโมซะด้วย <laughs> อะไรประมาณนั้นเลยนะครับถือแตงโมแล้วก็เตะนะครับเตะ2ทีแล้วก็ปล่อยแตงโมไปรอบหนึ่งนะฮะโอ้โหเป็นตัวละครที่กวนตีนมากๆแล้วเรามาดู skill combo ของเขาเดี๋ยวว่า skill combo เขาจะตียังไงนะครับจัดไป โป๊ะโป๊ะโป๊ะโอ้โหเป็นการต่อยแล้วก็เตะแล้วก็ต่อย <laughs> คือมันจะต่างกันตรงที่ถ้าเราไม่มี skill นะครับไม่มี skill combo นะครับจะปล่อยแตงโมรอบที่3นะครับแต่มี combo แล้วก็จะปล่อยแตงโมรอบที่1นะไอ้รอบที่2นะครับผมโอ้โหเป็นตัวที่กวนมากๆเลยโอเคเรามาดู ulti กันดีกว่าทุกคนทำ damage ใส่เป้าหมายแถวหลังนะครับแต่เราไม่มีดึงโกดอยู่แล้วเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามไม่มีโกดนะโอเคเรามาดูกันดีกว่าว่าน่าใช้แค่ไหน อุ้ยมี cutscene ด้วยทุกคน โอ้ปล่อยแตงโมไปเฮ้ยสวยว่ะ โอ้โหอย่างสวยเนี่ยแม้จะมันจะขึ้นว่าลดโกดนะครับเฮ้ยมันสวยว่ะทุกคนเป็นตัวละครที่ควรจัดมากๆเลยอ่ะโอ้โหโคตรสวย ผมบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่เฟี้ยวมากทุกคนแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองด้วย โอ้โหตัวแรกคือแบบดีแล้วอะเป็นตัวละครที่แจ่มแล้วอะ โอ้ my god ผมบอกเลยนะครับเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่เข้า beta แน่นอนนะครับ meta นะ beta อะไรเหรอนะมันเซิร์ฟทดลอง โอ้โหเป็นอีกตัวหนึ่งละครที่ผมแบบเด็ดแน่นอนนะครับผม ตัวต่อไปนะครับผมมัตสึโมโตะรานิคุนะครับผมเอ้ยเป็นสายแทงซะด้วยว่ะเอ้ยเย็ดเข้กลายเป็นสายแทงซะงั้น skill ที่1นะครับผม skill combo เขานะครับสร้างความเสียหายกับศัตรูเป้าเดี่ยวนะครับลดอัตรา damage นะครับผมของเป้าหมาย 15% แล้วก็อัตราบล็อก 30% ต่อเนื่อง2 turn ด้วย oh my god เป็นสายแทงเต็มตัวนะครับผมมัตสึโมโตะนะ ulti ของเขานะผมสร้าง damage นะครับใส่ศัตรูทุกตัวลด damage ของฝ่ายตรงข้ามนะครับ 10% ต่อเนื่อง2รอบด้วยกันนะครับผมแล้วก็เพิ่มกำลังใจนะครับผม2 turn ด้วยกันกำลังใจคืออะไรก็คือลดอัตรา damage นะครับ 15% เมื่อถูกโจมตีทั่วไปหรือว่า damage ชำนาญลด 15% เลยนะครับถือว่าเยอะมากๆนะครับแล้วก็มีโอกาส 60% ทุกคนที่ลดค่าโกรธของฝ่ายตรงข้ามนะครับ200 เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตีเรานะครับโอ้โหสมมติถ้าฝ่ายตรงข้ามมาตีเราเขาลดโกรธเองด้วยแล้วก็ตีเบาด้วยโอ้โหเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่เกรียนเหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปทุกคน และหลังจากปลุกอาวุธนะครับผม damage เขาจะแรงขึ้นมากนะครับแล้วก็เพิ่มค่าลดโจมตีนะครับจาก 10 น่าจะเพิ่มเยอะขึ้นนะฮะแล้วก็ลบล้าง debuff ให้กับทีมเราด้วยโอ้โห ไอ้เหี้ยตัวนี้ผมบอกเลยว่าติดอีกแล้ว เพราะว่า skill ลบล้าง debuff นี่เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับผมสำหรับเกมนี้นะฮะโอ้โหแล้วนี่ก็ตกเลยครับผมโทชิโร่เราน่าจะไม่ได้เล่นนะฮะมีทั้งล้าง buff นะครับแล้วก็ลดโจมตีแถมมี buff กำลังใจที่จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามมาตีเราลดโกรธตัวเองนะฮะโอ้โหโคตรเกลียดเลย passive ของเขานะผมจากที่ผมอ่านคร่าวๆนะครับโอ้โหผมบอกเลยว่าเป็น passive ที่ กวนจัดๆแล้วก็ถึกจัดๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้แม่งเกรียนจัดๆเลยเอาง่ายๆนะครับผมจะเลื่อนแบบกระชับเลยนะครับลดอัตรา damage ของมัตสึโมโตะให้กับตัวเองนะครับก็คือตัวเองแหละมัตสึโมโตะอะแล้วเมื่อถูกโจมตีนะครับผมแต่ถ้า HP ของเรานะครับน้อยกว่าฝ่ายตรงข้ามใช่ไหมทุกคนฝ่ายตรงข้ามที่ตีเรามาจะลด damage 40% นะครับเกือบครึ่งหนึ่ง oh my god ทำให้เขาถึกเป็นควายเลยนะครับและทุกการโจมตีนะครับผมทั่วไปหรือว่าชำนาญนะครับ1ครั้งนะจะนับเป็น1พลังงานและ1พลังงานนี้ถ้าครบ6ครั้งใช่ไหมทุกคนถ้าจบรอบหนึ่งแล้วอ่ะจะฟื้นฟูโกรธให้กับตัวเอง80หน่วยนะครับแล้วก็ HP 5% ของค่าสูงสุดของมัตสึโมโตะนะครับโคตรเกรียนคือแม่งทั้ง heal ทั้งเพิ่มโกรธนะครับทำให้ใช้ ulti ได้นะครับแล้วก็ combo กับ ulti ก็คือล้าง debuff ให้กับทีมเรา โอ้โหแล้วก็มี buff กำลังใจที่ผมโคตรชอบเลยตรงเนี้ยคือแม่งลด damage 15% เลยอ่ะผมบอกเลยว่าตัวนี้ต้องจัดแล้วครับผมสำหรับ2ตัวละครที่จะลังเข้ามานะฮะเราไปขอดู skill รันงิคุแบบคร่าวๆกันดีกว่าทุกคนว่าจะน่าเล่นแค่ไหนนะครับผมบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่โคตรเกรียน เกรียนจัดๆเกรียนมากๆเลยครับผม แถม buff กำลังใจของเขานี่คือเป็นอะไรที่เกรียนจัดๆเลย โอเคเรามาดูตีธรรมดากันก่อนนะผมว่าตีธรรมดาเขาเป็นยังไงนะครับผมเขาก่อนที่เขาจะเริ่มเกมเขาจะเพิ่มเกราะให้ตัวเองด้วยนะครับมาทุกคนว่าตีธรรมดาของเขาจะเป็นยังไงครับ จัดไปเป็นการตบหน้าแล้วก็เตะมา2ทีเอ้ยทีเดียวเดโอ้โหผมบอกเลยนะครับอันนี้คือเราจะมารีวิวสั้นๆนะครับผมเพราะว่านี่เรามาดูด้วยกันเลยนะ เพราะว่าเซิร์ฟต่างประเทศผมไม่เห็นเว้ยมันไม่มีเซิร์ฟต่างประเทศอะมันไม่มีรู้ว่าผมดูไม่เข้าใจโอ้ยแม่เราเพิ่มเลือดแล้วทุกคนเห็นไหม เพราะตีครบ6ครั้งพอดีนะครับผมก็คือ6ตัวละครตีมันคนเดียวอะเอาง่ายๆนะครับแล้วเขาก็เด้งเลือดทุก turn นะครับหรือว่าจะเด้งโกรธให้กับตัวเองนะฮะ โอเคเรามาดูตีธรรมดากันก่อนว่าตีธรรมดา skill ของเขาจะเป็นยังไงครับผม จัดไป โป๊ะโป๊ะเป็นการปล่อยพลังแล้วก็ลดเกราะ ลดแรงด้วยนะน่ะทำเป็นเล่นไปลดเกราะลดโกรธทำเป็นแรงโคตรแรงเลยทุกคนผมบอกเลยเป็นตัวละครที่น่าจัดอีกตัวละครหนึ่งนะครับผมที่สายถึกนี่น่าเล่นเลยนะฮะแต่ในอนาคตนะครับเคาน์เตอร์นะครับผมของโฮชิโร่นะครับก็คือโฮชิโร่นะครับจะมี damage ที่เจาะเกราะสายแทงนั่นเองนะครับเหมือนแบบเอามาเคาน์เตอร์กันอะและตัวนี้ก็ จะล้าง buff ได้ล้าง debuff ได้นะครับมัตสึโมโตะก็จะล้าง debuff ได้แต่โทชิโร่นะครับก็จะเจาะเกราะสายแทงได้ผมจะเล่นตัวอะไรดีวะเนี่ยอะไรประมาณนั้นเลยนะฮะก็คือ ulti ของเขานะว่าผมมาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงครับผมว่าจะสวยสดงดงามแค่ไหนจะมี cutscene ไหม มาโอ้มี cutscene ด้วย โคตรเฟี้ยว ลดโจมตีฝ่ายตรงข้ามครับแล้วก็โดน debuff ไปดิโจมตีลดโจมตีไปดิ โคตรสวยเลย ผมบอกเลยว่าน่าจับตามากๆเลยโคตรเฟี้ยวเลยมี cutscene ด้วย โอ้โหโคตรน่าลองเลยตัวละครพวกนี้นะครับเป็นตัวอะไรที่ แปลกตาแปลกใจผมอะ่ะเพราะมันมี cutscene ที่สวยมากๆเลยนะทุกคน โคตรเท่เลย ผมเป็นตัวละครนี้ที่ผมแบบน่าจัดมากๆเลยเนี่ยมาแล้วเด้งเลือดด้วยนะครับทุก turn แล้วก็เพิ่มโกรธให้ตัวเองทุก turn โอ้โหแม่งใช้ ulti รัวๆดิแล้ว ulti แม่งก็ดีดีโอ้โหเป็นตัวละครที่อวยจะจัดเลยครับผมมาดูอีกรอบนึงเปี้ยงใบบอลน้ำโคตรเกรียนโอ้ my god ผมบอกเลยว่าแจ่มมากๆนะครับทั้งงินแล้วก็มาซึโมโตะนะโอเคครับผมถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์นะครับผมและกด Subscribe ผมด้วยละเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปอย่างมากๆเลยนะครับผมบ๊ายบายครับ
Trapping out the bando. Fuck your squad.